ข่าวมาค่ำแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม โดยโค้ชเชฟฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเย็นนี้ขอเสนอ ยังโหดเลยโรมาโน่เผยชื่อสองดาวยิงที่แมนยูควรจะคว้ามาร่วมทัพในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยทางฟาบริซิโอ โรมาโน่จอมแม่นตลาดนักเตะเผยชื่อสองดาวยิงที่ทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสนใจจะคว้ามาร่วมทัพในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยกันที่ทางฟาบริซิโอ โรมาโน่นักข่าวชาวอิตาลีและก็จอมแม่นแห่งตลาดซื้อขายนักเตะยืนยันผ่านเดอะยูไนเต็ดสแตนมาว่าปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสโมสรยักษ์ใหญ่แห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษให้ความสนใจจะคว้าตัวดาร์วิน นูเยสกองหน้าทีมชาติอุรุกวัยของเบนฟิก้าและก็ริชาร์ลิสันกองหน้าทีมชาติบราซิลของท็อฟฟี่สีน้ำเงินเอเวอร์ตันมาสู่ถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยโรมาโน่ได้กล่าวมาว่าดาร์วิน นูเยสและก็ริชาร์ลิสันคือสองผู้เล่นที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดให้ความสนใจตำแหน่งกองหน้าและเมื่อพวกเขาเซ็นสัญญากับกองหน้าแล้วพวกเขาก็ตัดสินใจว่าจะใช้เงินเท่าไหร่ในการซื้อนักเตะตำแหน่งกองกลางในครั้งนี้ สำหรับทางนูเยสวัยสองปีรายนี้ซัดไปแล้วถึง สามสิบ ประตูกับอีก สี่ แอสซิสต์จากการลงเล่น สี่สิบเอ็ด นัดรวมทุกรายการให้กับทางเบนฟิก้าในรายการนี้โดยนอกจากกองหน้าตัวเป้าแล้วเขายังสามารถเล่นตำแหน่งหน้าต่ำและก็ปีกซ้ายได้อีกด้วยส่วนทางริชาร์ลิสันวัย ยี่สิบห้า ปีซัดไปแล้วถึง เก้า ประตูกับอีก สี่ แอสซิสต์จากการลงเล่น สามสิบ นัดรวมทุกรายการให้กับทางเอเวอร์ตันในรายการนี้โดยสามารถเล่นในทั้งตำแหน่งกองหน้าตัวเป้าและก็ปีกซ้าย ไปในว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันนะฮะว่าแมนยูจะได้ใครไหมในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้กับงบเพียงแค่หนึ่งร้อยล้านปอนด์เท่านั้น เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ แมนยูลีลาเกินไปหน่อยปืนเอาจริงออกล่าเตียรมันแต่ขึ้นอยู่กับตั๋วแชมเปี้ยนลีกนะ โดยอาร์เซนอลเอาจริงเอาจังในการไล่ล่าตัวยูริเตียรมันกองกลางทีมชาติเบลเยียมที่เลสเตอร์พร้อมจะขายอยู่แล้วแต่ปัจจัยสำคัญคือตั๋วแชมเปี้ยนลีกที่มีปัญหาในตอนนี้ โดยทางเดลี่เมลสื่ออังกฤษรายงานมาว่าอาร์เซนอลจับตามองสถานการณ์ของเยอรมันกับทางเลสเตอร์ซิตี้อย่างใกล้ชิดจนกระทั่งตอนนี้เชื่อมาว่าถึงเวลาแล้วที่จะยื่นข้อเสนอขอซื้อกองกลางต่อเบลเยียมในช่วงตลาดซื้อขายในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยสถานการณ์ของเยอรมันค่อนข้างชัดเจนแล้วว่าจะไม่ต่อสัญญาฉบับใหม่กับต้นสังกัดเลสเตอร์แทนที่จะสัญญาปัจจุบันที่กำลังจะหมดลงในปี สองพันยี่สิบสาม ดังนี้ The Fox เองก็เตรียมพร้อมที่จะรับฟังทุกข้อเสนอในช่วงซัมเมอร์นี้เพราะแนวทางของสโมสรไม่ต้องการจะเสี่ยงที่จะเสียนักเตะไปแบบไม่มีค่าตัวเมื่อถึงช่วงกลางปีหน้า อย่างไรก็ตามปัจจัยสำคัญของอาร์เซนอลเองจะต้องรอดูจนถึงช่วงเกมสุดท้ายของฤดูกาลนี้ว่าจะคว้าตั๋วไปเล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลหน้าได้หรือไม่เพราะเป้าหมายต่อไปของกองกลางวัยปีรายนี้คือต้องการเล่นกับสโมสรที่ได้ไปลุยถ้วยใหญ่สุดของยุโรป สำหรับทางทีเลมันนั้นย้ายจากทางโมนาโกมาอยู่กับทางเลสเตอร์เมื่อเดือนมกราคมปี สองพันสิบเก้า เบื้องต้นเป็นสัญญายืมตัว หก เดือนฉะนั้นก็ทำการซื้อขาดค่าตัว สามสิบสอง ล้านปอนด์เซ็นสัญญาระยะเวลา สี่ ปี มีอายุจนถึงปี สองพันยี่สิบสาม ในครั้งนี้กันเลยทีเดียว เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันนะฮะถ้าเกิดว่าแมนยูยังสนใจอยู่ก็รีบไปฉกเขามาไว้ซะ แล้วมาดูข่าวต่อมากันดีครับ เผยเหตุผลสำคัญที่ทางเออร์ลิง บาวฮาแลนด์ปฏิเสธแมนยูแต่เลือกแมนซิตี้แทน โดยงานที่ทางสื่อดังของอังกฤษออกมาเปิดเผยถึงสาเหตุสำคัญที่ทางเออร์ลิง บาวฮาแลนด์เลือกปฏิเสธย้ายไปร่วมทัพแมนยูและไปลงเอยกับทางแมนซิตี้แทนโดยแมนซิตี้เพิ่งจะประกาศบรรลุข้อตกลงเบื้องต้นในการคว้าตัวเออร์ลิง บาวฮาแลนด์ยอดดาวยิงดอร์ทมุนด์ไปร่วมทัพเป็นที่เรียบร้อยโดยเชื่อกันว่าเรือใบสีฟ้าทุ่มเงินไปถึง หกสิบสี่จุดสอง ล้านปอนด์เพื่อเป็นค่าฉีกสัญญาของแข้งไวส์ปีรายนี้ โดยซึ่งก่อนหน้านี้กันหลายสโมสรแถวหน้าของยุโรปนะฮะต่างก็ต้องการได้ตัวเออร์ลิง บาวฮาแลนด์กันทั้งหมดเลยซึ่งจะเอาเขาไปช่วยทีมในการลุยผลบอลสดไม่ว่าจะเป็นเรอัลมาดริดเชลซีและก็แมนยูโดยเฉพาะแมนยูของเรานั้นให้ความสนใจฮาแลนด์มานานแล้วตั้งแต่นักเตะอยู่กับทางเรดบูลซัลซ์บวกจนกระทั่งกองหน้าทีมชาตินอร์เวย์ย้ายไปลุยโปรแกรมบอลกับทางดอร์ทมุนด์อย่างไรก็ตามสุดท้ายบอลวันนี้แมนยูก็ต้องหลีกทางกับทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่เดินเกมอย่างรวดเร็วและคว้าดาวเตะรายนี้ไปครองในท้ายที่สุดในครั้งนี้ ซึ่งขณะที่ทางเดอะเทเลกราฟรายงานว่าจริงๆแล้วฮาแลนด์นั้นยังคงเป็นเป้าหมายหลักของแมนยูในช่วงซัมเมอร์นี้แต่เป็นทางตัวนักเตะเองที่เลือกปฏิเสธปีศาจแดงเพราะเขานั้นก็รู้สึกว่าสโมสรแห่งนี้ไม่มีความทะเยอทะยานมากพอและไม่สามารถตอบโจทย์เรื่องการไล่ล่าความสำเร็จของเขาได้ โดยสื่อเจ้าเดิมยังอ้างมาว่าเชลซีที่ต้องเจอปัญหาใหญ่เรื่องทางโรมันอาบราโมวิชถูกคว่ำบาตรจะต้องเปลี่ยนเจ้าของสโมสรใหม่ส่งผลให้สิงห์ครามเชลซีเป็นอีกหนึ่งทีมที่พลาดได้ลายเซ็นของฮาแลนด์เช่นเดียวกัน นอกจากนี้สื่อทางฝั่งสเปนรายงานข่าวมาว่าเรอัลมาดริดเลือกถอยออกมาจากดีลของฮาแลนด์เนื่องจากถูกเรียกค่าหัวของแข้งรายนี้สูงถึง หนึ่งร้อยยี่สิบแปดจุดห้า ล้านปอนด์กันเลยทีเดียว เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันว่าจะเป็นเช่นไรนะฮะโอ้โหฮาแลนด์ของเราทั้งที่ว่าจะลงเอยกับแมนยูอยู่แล้วเชียวสุดท้ายก็ปล่อยหลุดมือไปจนได้ แล้วมาดูข่าวต่อมากันดีครับ เหตุไร้แชมป์เทนฮากให้แมนยูกลับมาซ้อมเร็วขึ้นสองวีคก่อนจะเปิดเกมพรีเมียร์ลีก โดยโทษฐานที่ไร้แชมป์แมนยูมีการรายงานข่าวมาว่ากุนซือใหม่สั่งให้ลูกทีมกลับมาซ้อมเร็วกว่าเดิมก่อนที่เกมพรีเมียร์ลีกจะเปิดฤดูกาลใหม่ในครั้งนี้ โดยงานนี้นะผมเตอร์มินเรอร์นะฮะสื่อดังของเมืองผู้ดีรายงานข่าวมาว่าเอริก เทนฮากผู้จัดการทีมคนใหม่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมอันดับที่หกของศึกพรีเมียร์ลีกมีคำสั่งให้ผู้เล่นกลับมารายงานตัวฝึกซ้อมในช่วงปรีซั่นเร็วขึ้นกว่าสองสัปดาห์หลังจากได้เห็นฟอร์มการเล่นอันน่าผิดหวังของปีศาจแดงในช่วงหลังมาแล้วและเกิดความไม่พอใจในเรื่องของสภาพความฟิตของนักเตะทั้งทีมโดยรวมเลยก็ว่าได้ซึ่งเป็นสาเหตุหลักที่ทำให้ฤดูกาลนี้หมดลุ้นทุกแชมป์และก็ไม่ประสบความสำเร็จทุกรายการนานถึงห้าปีติดต่อกัน โดยเดิมทีแมนยูมีกำหนดจะกลับมารายงานตัวก่อนจะเปิดฤดูกาลใหม่ในวันที่ สี่ กรกฎาคมนี้ แต่ล่าสุดนั้นแหล่งข่าวระบุเลยว่าเอริก เทนฮากที่จะคุมทีมอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมในศึกเอเดวิชีลีกเนเธอร์แลนด์จนจบซีซั่นนี้ได้เลื่อนกำหนดการการรายงานตัวมาเป็นวันที่ ยี่สิบ มิถุนายนทำให้นักเตะมีเวลาพักหลังจบฤดูกาลปี สองพันยี่สิบเอ็ด ในวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคมนี้ไม่ถึง หนึ่ง เดือนนะ ทั้งนี้เอริก เทนฮากต้องการเวลาเพิ่มอีก สอง สัปดาห์เพื่อให้แน่ใจนะว่านักเตะแมนยูทุกคนจะมีความฟิตมากพอที่จะเล่นฟุตบอลในสไตล์ที่เขาต้องการได้และเป็นส่วนที่จะช่วยให้ปีศาจแดงหลุดพ้นจากความล้มเหลวกลับมามีลุ้นแชมป์รายการใดรายการหนึ่งกันอีกครั้งนับตั้งแต่ที่ได้แชมป์ครั้งสุดท้ายในปี สองพันสิบเจ็ด ศึก เอฟ เอ คัพและก็ยูโรปาลีกในยุคของโชเซ่ มูรินโญ่และคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกคนล่าสุดในปี สองพันสิบสาม ก่อนที่ทางเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันตำนานกุนซือชาวสกอตแลนด์จะวางมือออกไป สำหรับโปรแกรมอุ่นเครื่องพรีซีซั่นที่จะให้เอริก เทนฮากว่าที่ผู้จัดการทีมคนใหม่ได้ประเดิมทำหน้าที่สี่นัดไว้ในต่อไปนี้ เริ่มจากวันอังคารที่ สิบสอง กรกฎาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จะเป็นคู่ระหว่างแมนยูเจอกับทางลิเวอร์พูลศึกแดงเดือดที่ประเทศไทย วันศุกร์ที่ สิบห้า กรกฎาคม ประเทศออสเตรเลียจะเป็นเมลเบิร์นวิกตอรี่พบกับทางแมนยู วันอังคารที่ สิบเก้า กรกฎาคม ประเทศออสเตรเลียแมนยูพบกับทางคริสตัลพาเลซ วันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม ประเทศออสเตรเลีย แอสตันวิลล่าพบกับทางแมนยูรอการยืนยันกันอีกครั้ง เป็นแต่ว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันดีครับ หลังนิกพลาดฟันโบนัส หนึ่ง ล้านปอนด์หลังวืดตั๋วแชมเปี้ยนลีก โดยการนี้ทางลับลังนิกเคชโค้ชของทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะไม่ได้รับเงินโบนัสจำนวน หนึ่ง ล้านปอนด์ตามเงื่อนไขเรื่องการคว้าตั๋วยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลหน้าโดยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดบุกแพ้ต่อทางไบรตันไป ศูนย์ต่อสี่ ทำให้เหลือการแข่งขันเกมสุดท้ายของฤดูกาลที่จะบุกเยือนคริสตัลพาเลซที่สนามเซลเฮิร์สพาร์ควันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคมโดยผีแดงไม่มีโอกาสจบสูงไปกว่าอันดับ หก แล้วซึ่งเป้าหมายที่เหลืออยู่ของทางแมนยูในฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด คือการรักษาอันดับ หก เพื่อจะคว้าตั๋วไปเล่นในรายการยูโรปาลีกแต่ยังมีโอกาสหล่นไปอันดับที่ เจ็ด อยู่ต้องไปเล่นในถ้วยใหม่ยูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกหรือแย่ไปกว่านั้นคือยังมีความเป็นไปได้ที่จะล่วงไปถึงอันดับ แปด และก็จะไม่สามารถลงไปเล่นทั่วยุโรปทุกรายการเลยซึ่งเดลี่สตาร์สื่ออังกฤษรายงานข่าวมาว่ารังนิกจะพลาดเงินโบนัสจากสโมสรจำนวน หนึ่ง ล้านปอนด์ไปแล้วเพราะไม่สามารถพาทีมไปเล่นในรายการใหญ่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้ในฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง สำหรับทางรังนิกจะหมดหน้าที่เฮดโค้ชผีแดงหลังจบฤดูกาลนี้และจะเป็นเอริก เทนฮากที่จะเข้ามารับบทบาทเป็นผู้จัดการทีมคนใหม่ในฤดูกาลหน้าขณะที่โค้ชชาวเยอรมันจะเปลี่ยนหน้าที่ไปเป็นที่ปรึกษาของสโมสร ควบคู่ไปกับงานคุมทีมชาติออสเตรียที่ตอบรับการคุมทีมไปเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายนที่ผ่านมา และนี่ก็เป็นสรุปข่าวรถสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงเย็นครับ ขอบคุณทุกคนตามรับชมผม กดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมครับ ขอบคุณเป็นอย่างมากเลยครับ